พยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมเช็คพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้ ว่าจะมีพื้นที่ไหนบ้างก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามให้ด้วยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับวันนี้ ห้า กรกฎาคม หกห้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันออกโดยมีฝนตกหนักมากบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงโดยคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรสำหรับอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ สำหรับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะในบริเวณทะเลอันดามันตอนบนไปจนถึงวันที่ หก กรกฎาคม หกห้า เรามาเช็คพื้นที่สีเหลืองและสีแดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักและตกหนักมากนะคะขออนุญาตเช็คในส่วนของพื้นที่สีแดงก่อนได้แก่จังหวัดตราดระนองและพังงาให้ระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันฝนสะสมด้วยนะถัดมามาเช็คพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักค่ะพื้นที่สีเหลืองได้แก่จังหวัดเชียงรายพะเยาน่านหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมระยองจันทบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและกระบี่ค่ะปริมาณฝนสูงสุดมาดูกันเลยภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ปริมาณฝนมากสุดวัดได้ สิบจุดสอง มิลลิเมตรที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ภาคอีสานจะมีฝนปานกลางร้อยละสามสิบของพื้นที่ฝนตกมากสุดวัดได้ สิบสามจุดห้า มิลลิเมตรที่ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่เป็นฝนเล็กน้อยวัดได้สูงสุดอยู่ที่ แปดจุดหก มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีภาคตะวันออกจะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละสี่สิบของพื้นที่มีฝนตกหนักมากบางแห่งตกมากสุดวัดได้ เจ็ดสิบจุดห้า มิลลิเมตรที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละหกสิบของพื้นที่ ปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ ห้าสิบแปดจุดแปด มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่เป็นฝนปานกลางนะคะและมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ แปดสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนเล็กน้อยร้อยละสี่สิบของพื้นที่ฝนตกมากสุดวัดได้ แปดจุดสอง มิลลิเมตรที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์เขตคลองเตยกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับจังหวัดมีลุ้นฝนในวันนี้นะมาดูกันเลยภาคเหนือมีเชียงรายพะเยาน่านภาคอีสานมีหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครและนครพนมภาคกลางมีอุทัยธานีสระบุรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีและนครปฐมภาคตะวันออกมีจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยมีจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะได้แก่ระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ค่ะปริมาณฝนวัดยังไงดูยังไงเผื่อเพื่อนๆจะดูแอปพลิเคชันด้วยตัวเองเนาะฝนเล็กน้อย ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สิบ มิลลิเมตรฝนปานกลาง สิบจุดหนึ่ง ถึง สามสิบห้า มิลลิเมตรฝนหนัก สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตรฝนหนักมากอยู่ที่ เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรขึ้นไปค่ะก็สามารถที่จะเช็คดูแอปพลิเคชันด้วยตัวเองได้ไม่สะดวกไม่เป็นไรติดตามผ่านช่องทางนี้ก็ได้นะคลิปนี้กีลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย